สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ MD toutkung นะครับวันนี้จะมาเล่นฟีฟ่ากันครับ เล่นแบบอ่า เพื่อนผมก็อยากเห็นผมเล่นกับบาร์เซโลนาแบบระดับยากสุดนะผมก็จะจัดครับนี่ครับ ดูนะผมกดเลือกระดับยากสุดแล้วนะอันดับสุดท้ายเลย โหถ้าผมแพ้มาเป็นไงวะเนี่ย ดูมากขึ้น อือหือกองหน้าแม่งเก้าสิบแล้วไหนจ้า อือหือเก้าห้า เราจะหาบาร์เซโลนานะ เน็ตช้าครับเน็ตช้าขออภัยครับ โอ้โห ได้แล้วได้แล้วเราได้ตัวโจทย์แล้ว กองหน้าแม่งต้องร้อยเจ็ดนะ เราก็ทำได้ ใจเย็นๆ อืม เน็ตช้า มาแล้วมาแล้ว เน็ตผมดาวอังคารนะ อืม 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 ไม่ให้โอกาสกูตัดทีมเลย เฮ้ย โหเจอบวกศูนย์จะเป็นไงไม่ได้กูแพ้ยับเลย มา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  อืมใครเล่นโยกังเถื่อนบ้างเนี่ยของเซิร์ฟพี่ปิมอ่ะ โอ้ยเซิร์ฟปิมปรับปรุงอ่ะหา มาครับเกมเริ่มแล้วครับบาร์เซโลนาพบเลพบบาร์เซโลนา เลอันมาดริดพบบาร์เซโลนาอาชวิน ตัตติ ชิชิลู เฟอร์ดินานด์เซกิโอรามอส โรนัลโญ เกเรตเวล ไปแล้วครับโรนัลโญโรนัลโญส่งต่อให้นะ โอ้ย อ้าวเฮ้ย โดนแล้ว โดนแล้วโอ้ย ส่วนเล่นแผงฤทธิ์เหรอ ดูภาพช้าทีครับโอ้โหหลุยส์ซัวเรสแม่งบุกมาไงวะ ดูครับหลุยส์ซัวเรสแหวกกันแหมเมื่อกี้ส่งผิดครับแหม อือหือนั่งบุกมันยิงเลย ขออภัยครับในสิบเอ็ดนาทีแรกเท่านั้น โอ้โห เฮ้ยเกือบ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  เราต้องบุกจากซ้ายไปขวา เหลืองนั่นไง เมสซี่โอ้โหเมสซี่โดนเหลืองเว้ยท่านผู้ชม ขอเปลี่ยนตัวครับนัก นักเตะเจ็บ เฮ้ยมันเจอตัวปี๊ดกูนี่ ตัวปี๊ดกูเจ็บอีก ใครเล่นแทนได้มั่งวะเนี่ย ไอเกโร่เหรอ ไอ ชิบะฮิโมบิซัวเรสมาซี เอา ซาลาตันลงทางเล่นครับ เฮ้ยจุบผักอกกันอ๋อเฮ้ยจุบจุบจุบ ดูมันเล่นดิ ฟรีคิกกูก็ไม่ได้ไอ้สัส ไอ้บุตเก็ตอ่ะ อีวาราคิติสโอ้แม่งเล่นกันเป็นทีมเลยอะ เอาเนี้ย ราคิติส เฮ้ยจุ๊บ โอ้ อย่างนี้โดนดิ โอ้ โอ้อะไรวะดีๆดีกว่ามา โอ้ย มันไม่โค้งอ่ะ มันไม่โค้งอ่ะโหขออภัยครับท่านผู้ชม แม่งเสียบเสียบอีกแล้วเล่นบอทนี่แม่งจะให้ทีมกูเดี้ยงทุกคนเลยเหรอ เฮ้ยเสียบมั่งเสียบมั่งเสียบมั่ง อือไม่เสียบ ครับชมกันต่อในครึ่งหลังครับ ตาล่วงอะ ลุยส์เลส ดานิเอลเวส What? What is this? เงิบเลยกู โหมันเบียดเลยอาจารย์ มาแล้วสี่ศูนย์ด้วย อืมเจอตัวนี่มันเจอตัวจี๊ดอ่ะนี่นี่อ้าว มาครับ อังเกโล เล่นบอลไงสัตว์ทำอะไรล่ะ อุ้ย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  เจอที่โค้ด ประตูกูวันๆมั่งทำเหี้ยอะไรมั่งเนี่ยนอกจากโดนบอลยิงเข้า เรียบร้อย สัตว์ไอ้สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วเนี่ย มึงเอาให้สักลูกได้ไหม ไอ้เหี้ยนี่ก็โหดเกินในบอร์ดเวนอะ จะวัดกลับเหรอจะวัดเหรอ เฮ้ยจะ โอ้โหอิสลาตันโอ้ยโอ้ย โอ้ย แพ้ แพ้ ไม่เป็นไรครับ ดราม่า ห้าศูนย์โอ้โหจบแล้วกูไอ้ตลัดตันยิงไม่เข้ายิง การเดินทางฉันและเธอก็ก่อนเรียนรู้ งานเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เออใกล้กันที่ใกล้กัน ช่วงนี้ยากจนครับ อี พี แม่มันอยู่แปดหมื่นไอ้ซ่า พุทธายเก้าโมงเช้าและลืมปลุกแฟน แป๊บนึงครับขออนุญาตครับ